สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนวิธีตกปลา ให้เต็มกระชังเร็วที่สุดนะครับ ก็แบบเถื่อนๆเลย เอาแบบแรกนะครับ โอเคมาถึงก็ วางกระชังเลย โล่งๆ35 โล ไปจัด วิธีนี้สำหรับคนเถื่อนเท่านั้น ออกมา เยอะกับผมละ มา จุดสีเห็นจุดสีฟ้าไหม ก็ช้อนขึ้นมา แค่นั้นนะครับ มาวาง คนเถื่อนต้องตกแบบเถื่อน โยน โยนโดนเลยเหรอ ขอเถื่อนเลยกัน เห็นไม่กลัวขาดครับกลัวไม่ขาด เอามา โยน โยนต่อ คนเถื่อนตอนนั้น เห็นไหมสีฟ้าปึ๊บนี่เรียบร้อย คนเถื่อน ก็ต้องตกแบบเถื่อนๆ โยนไป รอแป๊บนึง นะดึงซะหน่อย เรียบร้อย วิธีคนเถื่อน จึ๊บ โยน อีกสักหน่อย รอ ดึงนิดนึง ปล่อย ดึงนิดนึง ปล่อย โอ้รอบนี้ไม่น่าได้เงียบเลย เอาใหม่ โยนไป เอาโดนอย่างเงี้ย เจอ ที่คนเถื่อน ช้อนขึ้นมา ตะกร้าตะแกรงตรงนี้เลย โยน แล้วแป๊บหนึ่ง ป๊าบ เอา มาดิ ไปละนู่น หนีไปไหน ได้ไหมเอาได้ วิธีของคนเถื่อน ตกปลาแบบเถื่อนๆ เอาโดนอีกแล้ว เรียบร้อย โยน โดนอีกแล้ว เถื่อน นี่ วิธีคนเถื่อน ช้อนขึ้นมา ดูซิคลิปนี้จะกี่นาที ตกปลาแบบคนเถื่อน นี่ คนเถื่อนเขาตกปลากัน อ่ะไปไหนเอา ปลาขึ้นบก มา เอาอีกแล้ว ลองของดีกว่า มา ตัก โดนอีกแล้ว วิธีคนเถื่อน เอาดิ เอาอีกแล้ว บังอาจบังอาจ กินอีกแล้ว ไม่ไปไหนแล้วอ๋อนี่ เอาหนี หนีเฉย ช้อนอีกที ช้อนไม่โดนมันก็จะไม่ขึ้นนะครับต้องช้อนแม่นๆหน่อย มา นี่ เรียบร้อย ดูพี่ไว้พวกต่างชาติ <laughs> ดูพี่ไว้น้องดูพี่ไว้ดูพี่ไว้ดูพี่ตกปลาไว้น้อง ดูพี่ไว้น้องดูพี่นี่ดูพี่มาดูพี่มาพี่สอนวิธีตก ปลา แบบโหดๆเลยมาดูน้อง นี่ดูไว้ นี่ลากลากลากนี่ดูไว้ทำไงน้องเขาทำกันยังไงดูไว้ นี่ เอากระชังกูอยู่ไหน โยน ปล่อยนิดนึง ดึง ปื๊ดปล่อย ปื๊ด ปล่อย ตีไง ไปไหน <laughs> ไปไหน เอาเนื้อหนีได้ โอเคอีกตัว น่าจะเต็มแล้ว เอา โอ้เอามา นี่ไง ไม่รอดไม่รอดบอกเลยถ้ากินแล้วจะเป็นนรกแล้วไม่รอดแน่นอน นี่ เอากระชังกระชังกระชัง โอ้เต็มกระชัง แน่นอนป่ะ โยนทิ้งไม่เอา ไปขาย เรียบร้อยเต็มกระชังนะครับ เอาวางกระชังกู ชังกูไปไหน เอาวันนี้ โอ้โหเต็ม อ่ะไปขาย เอานี่ โอเค300 บาท โอเคเรียบร้อยวิธีตกปลาเต็มกระชังเลยที่สุดนะครับแมปแรกนะ ส่วนของที่ใช้ ก็คืออันนี้เบ็ดอันนี้นะครับ ชื่อนี้นะตามนี้เลย ส่วน รอกก็เมื่อกี้ผมน่าจะใช้รอกอันนี้ อันนี้รอกจะเป็นรอกอันนี้ส่วนสายผมใช้สายธรรมดาเลยสายแรงเริ่มต้นเลยนะครับ ส่วนเหยื่อเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เหยื่อผมเป็นตัวนี้นะครับดูตลาด เหยื่อเป็นตัว หนอน เป็นไส้เดือน เขาเรียกไส้เดือนปะนี่ไส้เดือนไส้เดือน นี่มั้ง เนี่ย5ตัวนี้ตัวไหนก็ได้ได้เหมือนกันหมด โอเคทุ่นไม่ได้ใช้นะเพราะมันเป็นเหยื่อปลอม ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ อันนี้ก็ กระชังใส่ผมใส่อันนี้35โล กระเป๋าก็ ซื้อกระเป๋า2อันมั้ง2อันนี้ อันนี้ถ้าไม่ซื้อมันจะใส่เบ็ดเพิ่มไม่ได้เบ็ดมันจะมีจะใส่เบ็ดได้แค่อันเดียวแต่ผมซื้ออันเมื่อกี้นี้ ไม่ทำให้ใส่เบ็ดได้ ไหนอันนี้ ใส่เบ็ดได้เพิ่มอีก3อันมันจะมี3ช่องขึ้นมา โอเคโซน่าไม่มี อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีนะครับ หลักๆมีแค่หนึ่ง ไอ้ใช้เริ่มต้นก็ได้ แล้วก็2 3 4โอ้ย แค่นี้ครับมีแค่นี้ที่จะใช้เหยื่อ สายเริ่มต้น อันนี้อันไหนก็ได้ผมใช้อันนี้นะ แล้วก็เบ็ดก็อันนี้นะครับอันนี้ตลาดราคาตลาดก็ประมาณเท่าไหร่ 1,200 เวล3แค่นั้นเลย จบ ตกปลาแบบคนเถื่อนเต็มเร็วที่สุด เต็มกระจังเร็วที่สุด โอเคครับถ้าข้องใจหรือ สอบถามอยากสอบถามตรงไหนก็ ให้ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาตอบอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม